สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมปะติดเมล็ดข้าวในหน่วยของข้าวมาฝากเด็กๆกันนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ ก็จะมี หนึ่ง ใบงานปะติดเมล็ดข้าว สอง สีไม้ค่ะ สาม เมล็ดข้าวเปลือก สี่ กาวค่ะ หลังจากที่เด็กๆเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีนะคะไปที่ใบของข้าวค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ค่อยๆนะคะ แปะเมล็ดข้าวเปลือกนะคะ ลงไปที่รูปของเมล็ดข้าวนะคะ เด็กๆคะทีละเม็ดทีละเม็ดนะคะ จนเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะนะคะว่ามีคำว่าลำต้น ใบ และรวงข้าวค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย